สวัสดีเช้าวันจันทร์ทุกๆคนครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมตัวเดินทางออกไปถ่ายละครนะครับ วันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าเพลียมากๆ เพลียสุดๆเลยนะ เมื่อคืนผมนอนประมาณตีสาม นอนไม่หลับเลย เพราะว่าไอทั้งคืนเลยนะฮะ ไอนี่คือไอจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ <coughs> I love you อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะ คือไอ ไอ ไอไม่หยุด ก็คงเป็นวันที่เหนื่อยน่าดูฮะวันนี้เพราะได้ข่าวว่าฉากเยอะมากต้องเล่นเยอะมากฮะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรฮะ ผมก็เป็นงี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงปกติอะนะผมว่าไม่มีอะไรมาก ทุกอย่างอยู่ที่ใจครับ อย่างที่เคยพูดไป เช้าวันนี้ขอพูดเรื่องคลิปนิดนึงครับ หลังจากที่สามคลิปที่เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการที่จะโพสต์ ทีนี้หลายคนถามมาว่าเอ๊ะจะโหวตยังไงโหวตแล้วได้ของรางวัลยังไง จะโพสต์ที่ไหนนะครับ ผมขอบอกเลยว่าผมจะเอาวิดีโอทั้งสามคลิปนี้ไปโพสต์บน Facebook ของผมนะครับ ก็คือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะครับ เข้าไปในนั้นครับ แล้วใครชอบคลิปอันไหนในสามคลิปนั้นกดไลค์ครับ กดไลค์ อันไหนที่กดไลค์เยอะที่สุดจะเป็นลำดับหนึ่ง สอง สาม ตามลงมา ตอนนี้คลิปนี้จะถูกโพสต์วันอังคารนี้นะครับ ยังไงก็เตรียมตัวไว้ก็คือพรุ่งนี้ครับผม ใครที่อยากจะโหวต ใครที่อยากจะได้รางวัลสำหรับคนโหวตนะครับ ยังไงช่วยกัน ส่วนใครเป็นญาติพี่น้อง ใครเป็นเพื่อนของคนที่ส่งคลิปมาก็เตรียมตัวโหวตไว้นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีว่าเราจะโพสต์กี่โมงอะไรยังไงครับ ผมขอตัวไปถ่ายละครก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ